ทั้งหมด ประกอบด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีข้าราชการทหารมณฑลทหารบกที่ 13 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกรมรบพิเศษที่ 1 กองที่ 2
เพณีของไทยในวันสำคัญดังกล่าวจะมีประชาชนออกมาลอยกระทงลอยประทีปโคมไฟตามประชาชนออกมาท่องเที่ยวหรือเดินทางไปร่วมกิจกรรมรื่นเริงเป็นจำนวนมาก และจากการที่ประชาชนในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดแบ่งเป็น3กลุ่มพื้นที่ดังนี้ กลุ่มที่1ปล่อยแถวที่ตำรวจภูธรออกกำลังเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรชัยบาดาลลำสนธิทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อกวดขันจับกุมกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพผู้กระทำผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนยาเสพติดผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าตลอดจนการกวดขันตรวจตาสถานบริการสถานบันเทิงชุมชนสวนสาธารณะหรือสถานที่ที่มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงหรือจัดกิจกรรมรื่นเริงที่มีประชาชน
ในอำเภอเมืองลพบุรี ท่าน สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนอาสาสมัครภาคประชาชนอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชน พี่น้องตำรวจทหารนะครับทุกหมู่เหล่าที่มาในวันนี้ กระผมในนามของทางราชการจังหวัดลพบุรี รวมทั้งในนามของพี่น้องประชาชน ต้องขอขอบพระคุณทาง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีที่ได้เป็นแกนหลัก ในการบูรณาการกำลังพลทุกภาคส่วนนะครับทั้งทหารตำรวจพลเรือนและกำลังภาคประชาชน ในการที่จะมาร่วมกันปล่อยแถวเพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยมี เป้าหมายที่จะดูแลว่าลพบุรีของเรานั้นเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มีความสวยงามทางธรรมชาติ มีจุดดึงดูดหลายอย่างที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสนใจจะเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ฉะนั้น ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานนะครับซึ่งก็ถือเป็นเสน่ห์และเป็นสีสันของลพบุรีเพราะทุ่งทานตะวันนั้นเป็น สัญลักษณ์ของลพบุรีก็ว่าได้ เป็น ให้ผู้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ กับผมขอปล่อยแถวระดมอาชญากรรม ปล่อยแถวระดมการปราบปรามอาชญากรรม ช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2558 ของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ทำความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหมด เอา เอา เอียบพัก ทั้งหมดเอา เอา ประจำรถเริ่มแถว ครับรถที่ เจ้าที่ตำรวจ ครับ ครับ กองบิน2นะครับ มณฑลทหารบกที่ 13 นะครับ สารวัตรทหาร หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษโดย
เป็นปัญหาทุกที่ทุกจังหวัดเรื่องวงจรปิดของเรา
ลิงกัด สายขาดเป็น30
แต่ของเราท่านผู้การสั่ง ก็คือของเซเว่นของเอกชนเราทำแผนที่ CCTV Map นะครับเขาเกิดปุ๊บเราเดินทาง
ไปตรวจได้ตรวจได้124จอมโนเปลี่ยน 2 4 2 0 0หอส้ม
ไปครับไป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 